ทุกทีมต้องมีตำนานของตัวเอง แต่แมนยูล่ะครับ บางทีเขาก็เลือกตำนานที่ยังไม่ได้ยิงประตู และนี่คือเบนจามิน เชสโก้ กองหน้าสูงอย่างกับเสาไฟ แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นเสาไฟสนามซ้อมมากกว่าประตูจริง เบนจามิน เชสโก้ และแล้วชะตากรรมก็พาเขามาโผล่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรที่กองหน้ามักกลายร่างไม่ใช่ปีศาจแดง แต่เป็นปีศาจที่ยิงไม่ค่อยเข้า แฟนผีกรี๊ดกร๊าดที่จะได้กองหน้าร่างยักษ์ไว้ชนแนวรับพรีเมียร์ลีก แต่ตอนนี้ชนจริงครับ ชนแล้วล้มเอง ในเกมแรกแฟนบอลตั้งใจมอง วิ่งสวยจังหวะเข้าโอ้โหหลุดเดียวแล้ว แล้วยิงไปไหนครับ กล้องตามลูกบอลไปจนคิดว่าโดรนถ่ายวิวสนาม บางทีเพื่อนจ่ายบอลให้เชสโก้ยืนรอแต่บอลเด้งข้ามหัวไป ซึ่งทั้งๆที่เจ้าตัวสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร บอลยังข้ามหัวอีกโคตรแฟนซีเลยครับ แฟนบอลเริ่มเปรียบเทียบ ถ้าแรชฟอร์ดคือยิงลูกสายแสงเลเซอร์ การ์นาโชคือลูกหมุน วายุกวนๆ ส่วนเชสโก้นั่นก็คือสัญญาณ Wi-Fi บ้านใครสักคน บางทีก็ติด บางทีก็หายไปเลยครับ โค้ชก็หวังว่าจะปลุกพลังฮาแลนด์เวอร์ชันเบต้านะครับ แต่ตอนนี้เป็นได้แค่ฮาแลนด์โหมดทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน ถึงจะยังยิงไม่ได้ แต่แฟนผีก็ยังรอนะครับ เพราะแมนยูขึ้นชื่อเรื่องปั้นกองหน้าจากเรื่องเงียบๆไปสู่เรื่องปัง แต่บางทีก็เงียบแล้วก็หายไปเลยครับ ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลเสียงกรี๊ดดังกว่า บี ที เอส คอนเสิร์ต แต่พอมันถึงช็อตยิงนะครับ เงียบกว่าห้องสอบที่เด็กไม่ได้อ่านหนังสือ ถึงวันนี้เบนจามิน เชสโก้อาจยังไม่ได้ยิงแต่จำไว้นะครับ การเป็นกองหน้าแมนยูไม่ได้วัดที่จำนวนประตู แต่วัดว่าคุณจะกลายเป็นมีมไวรัลได้กี่ครั้ง